โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมรายการอยู่นะฮะ นี่คือรายการ Radio Gamer TV นะ ครั้งนี้แล้วก็มาพบกันกับเกมใหม่ๆอีกแล้วนะฮะ ครั้งนี้เป็นเกมสยองเช่นเคย เหมือนกับที่ Slender Man และเอานี้ที่ผมเคยแคสไปนะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นผีเผลอผีสางนางไม้หาเหวอะไรมากมายนะฮะ วันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดในยุคสงครามโลกครั้งที่1นะฮะ ชื่อเกมว่า นี่เลย 1916 นะฮะ ไปหาเสิร์ชในหาในอากูเองนะ อากูนี่อากูเกิลนะฮะ เกมนี้ก็น่าสนใจพอสมควรเลยสำหรับใครที่ชอบเกมแนวสัตว์ประหลาดไดโนเสาร์นะฮะ โอ้โห แต่วันนะ ก็ยังไงอะมัน ไงผมก็อยากจะตั้งชื่อว่าไอ้จิ้งเหลนมหาปลัยอยู่ดีนะฮะ โอเคก็ มากันเลย นี่คือปุ่ม control อะไรต่างๆนะฮะ ให้โดนเครดิตหาเลยไม่ต้องสนใจแม่งนะ สตาร์ท รอสักครู่นะ มาแล้ว คือไอ้เกมเนี่ยมันจะต้องให้เราไปหาบันไดขึ้นไปหนีไปข้างบนให้ได้เพื่อหนีจากอีจิ้งเหลนมหาภัยนะฮะ แป๊บนึงนะสักครู่ เบาเสียงอีกหน่อยนึง โอเค มากันต่อเลย เมื่อกี้ไปเบาเสียงมานะฮะ ทัศนวิสัยมัน น่ากลัวใช้ได้เลยเนี่ย แต่เป็นขาวดำนะฮะ ถ้ามันจะเป็นขาวดำทั้งหมดเลย เห็นอะไรสักอย่าง โอ้ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย กระป๋องปลา นี่ไม่ใช่นะฮะ บรรยากาศในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแม่งสุดยอดสยองเลย เกมนี้มันจะมีตัว สัตว์ประหลาดจิ้งเหลนมาไล่เรานะฮะ ไม่แน่ใจว่าใช่จิ้งเหลนหรือเปล่าวะ โอ้ยเฮ้ย ตัดหน้าเลย อีจิ้งเหลนมหาประลัย มีวิธีรอดจากมันอยู่วิธีหนึ่งนะฮะ ซึ่งเราก็ต้อง กดอีค้าง ถ้าเห็นศพเมื่อไหร่เราต้องโดมือมันมานะฮะ ก่อนอื่นเราจะต้องเดินไปหาบังเกอร์แห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งที่นั่นจะมีแผนที่ที่เราก็คือ เอ้ย เอาเนื้อไปแดก อันนี้เราต้องเอาเนื้อให้มันแดกนะฮะ เมื่อกี้นะฮะ เราต้องเก็บมือ ไว้ตลอดนะฮะ เห็นศพเมื่อไหร่ต้องเก็บเมื่อนั้น เพื่อที่ว่ายังไงอะ เวลาอีจิ้งเหลนมันโผล่มา ก็จะได้ เอามือไปแดก กูไม่เอาส้นตีน กูจะเอามือมึง ส่งมือมาให้ฉัน ส่งมือมาให้ฉัน นั่น เยี่ยมมาก กูต้องไปไหนต่อ ทางนี้ป่ะ เฮ้ย เหมือนปืนแฮะ ช่างมัน เรามีอาหารเลี้ยงอีจิ้งเหลนแล้ว เดินหาบังเกอร์ไปเรื่อยๆ น่าจะใช่ตรงนี้นะ โอ้โห มึงวิ่งตัดหน้ากูอีกแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรวะ แม่งเอ้ย เขาห้อยอยู่ ศพห้อยอยู่ แม่ง กูลำบากอีกตอนหาบังเกอร์นี่จริงๆเลย บังเกอร์อยู่ไหนวะ ตรงนี้เปล่าวะ หรือว่ากูจำทางผิด เฮ้ย นี่มันทางเมื่อกี้ ลองไปทางโน้นก่อน งงกับอะไร งงกับทางมันนิดหน่อยเนี่ย กูเดินผ่านทางนี้มาแล้ว เฮ้ย อย่าหลงนะไอ้สัตว์ อย่าหลงเอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึง ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยโหสุขภาพกูเลยไอ้สัตว์เออมึงอย่าแดกกูมึงอย่าแดกกูเหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย เปิดประตูโอ้ โอ้ย อีจิ้งเหลนเอ้ยอี แม่ง ไปแล้ว โอ้ย ดักหน้าแทบไม่รอดเลยนะฮะ โอ้ย เพลงมึงก็หลอนเกิน ธรณีกันแสงหรือไงเนี่ย ปิดได้ไหมนะวะ เฮ้ยลูกกระสุนเก็บฮะ เก็บฮะ ใครนอนอยู่เอ่ย ไม่มีใครอะฮะ แผนที่นี่นา ตอนนี้เราอยู่ที่บังเกอร์ตรงไหนนะ บังเกอร์ ทางที่เราจะต้องไป นะ บังเกอร์ตรงนี้ว่าบังเกอร์ ช่างผมมา โอ้ ยังไงก็ยังดูระยะทางยากอยู่ดีอ่ะ เก็บปืนนี่ไว้ก่อน แล้วก็ นี่กระสุนอยู่ มีอยู่3นัดเองเหรอวะโอ้ กวาดไม่ออก ยังอยู่อีกเหรอวะ ไป เฮ้ย โอ้ยมึง จะ ตามมาอีก ไป สัตว์เอ้ย วิ่ง โกยแล้วโกยทะโยโอ้ ตามมาไว้วะ แม่งตามมาเหี้ยเอ้ย ตายเละ ตาย โอ้ย โอ้ ปะโถเอ้ย เอ้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะไปตัดตอนที่ ใกล้ถึงทางออกแล้วละกันนะฮะสวัสดีเดี๋ยวพบกันใหม่นะ